ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ฟีร์มีโน่และโจต้าซัดชัย ลิเวอร์พูลหืดจับแซงเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สองต่อหนึ่ง แต้มทาบจ่าฝูงท็อฟฟี่ หงส์แดงลิเวอร์พูลต้องเป่าปากเหนื่อยไม่น้อย หลังเป็นฝ่ายตามหลังให้กับทีมดาบคู่ โดยเป็นฟาบินโญ่ที่ทำเสียจุดโทษ ก่อนที่โรเบโต ฟีร์มิโน่จะซัดประตูไล่ตีเสมอ และในครึ่งหลังมาได้ดิเอโกโชต้าโขกประตูชัยพาลิเวอร์พูลแซงเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สองประตูต่อหนึ่ง เก็บสามแต้มสำคัญมีเพิ่มเป็น สิบสาม คะแนนเท่ากับจ่าฝูงเอเวอร์ตันที่แข่งน้อยกว่าและมีลูกได้เสียที่ดีกว่า เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่สุดท้ายประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หงส์แดงลิเวอร์พูลที่ไม่ชนะเกมลีกมาแล้ว สอง นัด เปิดรังแอนฟิลด์รับมือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่เพิ่งจะมีแต้มแรกจากการเสมอกับฟูแล่มหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในนัดนี้เจอร์เกนคล็อปชวดใช้งานเวอร์จิลฟานไดค์ที่บาดเจ็บยาว ทำให้เซนเตอร์แบ็กในวันนี้เป็นฟาบินโญ่จับคู่กับโจโกเมส ขณะที่แดนกลางยังคงไร้เตียโกอัลกันตาล่าที่บาดเจ็บ ทำให้จอร์แดนแฮนเดอร์สันปั้นเกมสนับสนุนแนวรุก ที่ใช้ดิเอโกโชตา โรเบโต ฟีร์มิโนและซาดิโอมาเน่ปั้นเกมให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้า ส่วนทางด้านของทีมดาบคู่นั้น เกมนี้ส่งเรียนบิลสเตอร์ให้ได้ลงสนามพบกับทีมต้นสังกัดเก่า โดยล่าตะข่ายร่วมกับโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี เปิดฉากมาได้เพียงแค่ สาม นาที หงส์แดงเกือบได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็ว หลังโมฮัมเหม็ดซาลาห์เรียกฟรีคิกได้ ก่อนที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลจะลักไก่ยิงจากครึ่งสนาม บอลกำลังจะมุดใต้คานอยู่แล้ว แต่อารอนแรมเดลยังถอยหลังปัดข้ามคานออกไปได้แบบหวุดหวิด แต่แล้วนาทีที่ สิบสอง กลายมาเป็นเจ้าบ้านลิเวอร์พูลที่เสียลูกจุดโทษ หลังฟาบินโญ่ไปเสียบใส่เท้าของโอลิเวอร์แม็กเบอร์นีบนเส้น สิบแปด หลา ผู้ตัดสินเช็คจาก วี เอ อาร์ ก่อนจะชี้เป็นจังหวะจุดโทษ เนื่องจากจังหวะเข้าเสียบของฟาบินโญ่บนเส้นนั้น ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกรอบเขตโทษแล้ว และเป็นซันเดอร์เบิร์กที่ยิงเข้าไปไม่พลาด เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดบุกมาขึ้นนำลิเวอร์พูลก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากนั้นนาทีที่ สิบเจ็ด จอร์จินิโย ไวนาดุมได้โอกาสซัดนอกกรอบบ้าง แต่บอลก็พุ่งหลุดกรอบหลังออกไปไกล อีก สาม นาทีถัดมาทีมดับคู่ได้เสียวอีกครั้ง เอธานอัมปาดูคอสบอลไปถึงหน้ากรอบให้กับโอลิเวอร์แม็กเบอร์นีซัดมุมแคบแต่บอลก็ถากเสาไกลออกไป หลังจากนั้นแนวรับหงแดงระส่ำหนัก นาทีที่ ยี่สิบสี่ วิดจะเสียประตูที่สองให้กับทีมเยือน เมื่อจอร์จบาลดอกคอสบอลจากทางด้านขวาไปหน้ากรอบให้กับเบนออสบอร์นซัดด้วยซ้ายแต่บอลก็ไปติดเซฟของอลิซงเบเกอร์ นาทีที่ สามสิบห้า หงแดงมาได้ลุ้นบ้าง เปิดลูกเตะมุมจากทางด้านขวาเข้ามา แนวรับดาบคู่สกัดบอลไปเข้าทางฟาบินโญ่ เติมเข้ามาหัวตูมเดียว แต่บอลก็โด่งเหินข้ามคานออกไป นาทีที่ สี่สิบเอ็ด ลิเวอร์พูลมาทวงประตูตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง จนได้ จากจังหวะที่จอร์แดนแฮนเดอร์สันคอสบอลจากทางด้านขวาข้ามหัวเซนเตอร์แบ็กดาบคู่มาให้กับซาดิโอมาเน่ขึ้นโขกไปติดเซฟของอารอนแรมเดลแต่บอลก็ยังมาเข้าทางโรเบโตฟีมิโนยิงซ้ำจ่อๆไม่ถึงห้าหลาเข้าไปอย่างง่ายดายเป็นประตูแรกของดาวยิงทีมชาติบราซิลในฤดูกาลนี้ ถัดมาอีกนาทีเดียวหงแดงเกือบได้ลุ้นแซงขึ้นนำหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แทงบอลจากแดนกลางทะลุถึงซาร่าสปีดควบเข้าไปยิงติดมืออารอนแรมเดลก่อนที่ผู้ตัดสินจะเป่าว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนแล้ว จบครึ่งแรกลิเวอร์พูลเสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ครึ่งหลังทั้งสองทีมยังคงไม่มีการเปลี่ยนตัวนาทีที่ สี่สิบแปด เชฟฟิลด์มีโอกาสได้ลุ้นขึ้นนำอีกครั้งหลังซันเดอร์เบิร์กโขกเช็ดมาให้จอร์จบอลดอกวิ่งมาซัดบอลด้วยขวาบอลพุ่งไปฉลับโจโกเมสออกหลังไป นาทีที่ ห้าสิบสาม คริสไวเดอร์นายใหญ่ของเชฟฟิลด์เปลี่ยนตัวคนแรกโดยส่งโอลิเวอร์เบิร์กลงไปเล่นแทนเรียนบิลสเตอร์ที่วันนี้เล่นไม่ออก นาทีที่ หกสิบสอง เทรนต์ตักบอลสุดสวยเข้าไปหน้ากรอบเขตโทษโมฮัมเหม็ดซาลาห์จับบอลลงด้วยซ้ายอย่างสุดสวยก่อนจะดีดด้วยซ้ายอีกทีเข้าประตูไปแต่ วี เอ อาร์ ก็ให้สัญญาณว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าของดาวยิงชาวอียิปต์ก่อน แต่ถึงกระนั้นนาทีที่ หกสิบสี่ ไม่กี่อึดใจต่อมาซาดิโอมาเน่เปิดบอลอย่างแม่นยำไปเสาไกลให้กับดิเอโกโชตาเทคตัวขึ้นโขกบอลเบียดเสาเข้าประตูไป ลิเวอร์พูลแซงขึ้นนำเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่ง นาทีที่ แปดสิบสอง เจ้าบ้านชวดได้ประตูที่สามหลังไวนาดุมจ่ายบอลทะลุให้กับซาร่าพลิกเข้าไปซัดบอลชนเสาก่อนที่บอลจะกระดอนมาเข้ามือของอารอนแรมเดลอย่างน่าเสียดาย จบเกมลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้อย่างหวุดหวิดสองประตูต่อหนึ่งเก็บสามแต้มพร้อมแซงขึ้นไปนั่งเป็นรองจ่าฝูงมีสิบคะแนนเท่ากับเอเวอร์ตันแต่ทว่าเป็นทีมท็อฟฟี่ที่แข่งน้อยกว่าและมีลูกได้เสียเหนือกว่าด้วยทำให้ยังคงรั้งตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปขณะที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั้นแพ้เป็นเกมที่ห้ามีเพียงแค่แต้มเดียวรั้งตำแหน่งรองบ๊วยของลีก โดยรายชื่อผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีมมีดังนี้ลิเวอร์พูลมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูอาริซงเบเกอร์กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโจโกเมส ฟาบินโย แอนดรูโรเบอร์สัน กองกลางจอร์จินิโย เวนาดุม จอร์แดนแฮนเดอร์สัน ดิเอโกโชตา โรเบโต ฟิมิโน ซาดิโอมาเน่ ส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาในระบบ สาม ห้า สอง อารอนแลมเดล คิดบาแชม อีธานอัมปาดู จอห์นเอแกน จอร์จบันดอก จอห์นลุนสแตม เบนออสบอร์น ซันเดอร์เบิร์ก เอนดาสตีเวน โอลิเวอร์ แบ็กเบอร์นี และเรียนบิลสเตอร์ เจอเก้นคล็อปเผยตอนนี้ยังไม่มีกำหนดเวลาที่แน่นอนว่าเวอร์จิล ฟานไดค์จะหายเจ็บและคัมแบ็กได้ตอนไหน เจอเก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่ายังคงไม่มีกำหนดระยะเวลาว่าเวอร์จิล ฟานไดค์ปราการหลังคนสำคัญนั้นจะหายเจ็บกลับมาตอนไหนภายหลังจากที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดที่หัวเข่า เวอร์จิล ฟานไดค์ต้องเตรียมพักรักษาตัวยาวหลังได้รับบาดเจ็บจากเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับเอเวอร์ตันในช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้ว อย่างไรก็ตามกุนซือชาวเยอรมนียังไม่อยากจะกำหนดว่าเวอร์จิล ฟานไดค์จะสามารถกลับมาลงสนามได้ในตอนไหนเพราะว่านักเตะแต่ละคนต้องการการฟื้นฟูสภาพร่างกายที่แตกต่างกันออกไป เมื่อถูกถามว่ากองหลังวัย ยี่สิบเก้า ปีเข้ารับการผ่าตัดหรือยัง เจอเก้นคล็อปตอบว่า ผมเข้าใจได้สำหรับคนที่สนใจในเรื่องนั้น เวอร์จิล ฟานไดค์อยู่ที่สโมสรเขาโอเคดีแต่จะมีการผ่าตัดเมื่อไหร่และอะไรทำนองนั้นน่ะผมคิดว่ามันยังไม่ make sense เลยที่พวกเราจะต้องมาคอยอัปเดตตารางเวลาให้ฟังทุกวัน แต่ว่าเขาจะไม่เป็นอะไรหรอกและมันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะสมก็เพียงแค่นั้นแหละเขาจะอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ และเมื่อพูดถึงระยะเวลาที่เซนเตอร์แบ็กทีมชาติฮอลแลนด์จะสามารถกลับมาลงสนามได้เจอเก้นคล็อปก็ตอบว่า บอกตามตรงนะเราเองก็ยังไม่รู้มันก็คงต้องใช้เวลาแหละเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ชัดเจนอยู่แล้ว ในตอนนี้มันยังไม่ make sense หรอกที่จะบอกว่าเขาจะหายกลับมาได้ตอนไหนทุกคนต้องใช้เวลาฟื้นตัวต่างกันไป ดังนั้นผมคงจะไม่สามารถบอกถึงเรื่องนี้ได้ในตอนนี้ เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ สื่อเผยลิเวอร์พูลกำลังเล็งถกสัญญาฉบับใหม่กับฟาบินโญ สื่อชื่อดังปูดข่าวหงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังถกเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับฟาบินโญกองกลางตัวรับเลือดแซมบ้าในเร็วๆนี้ถึงแม้ว่าปัจจุบันนักเตะจะยังคงเหลือสัญญากับทีมอีกถึงสองปีครึ่งก็ตาม ลิเวอร์พูลยอดสโมสรลูกหนังแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมที่จะเปิดฉากเจรจาในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่กับฟาบินโญกองกลางตัวรับชาวบราซิเลียนตามรายงานจาก อี เอส พี เอ็น สื่อกีฬาชื่อดัง ฟาบินโญถือเป็นกำลังสำคัญให้กับทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลมาโดยตลอดนับตั้งแต่ที่เจ้าตัวย้ายมาจาก อาร์ เอส โมนาโกเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด โดยลงเล่นรวมทุกรายการไปแล้ว แปดสิบแปด นัด ทำไปได้ สาม ประตู แถมล่าสุดเจ้าตัวยังสามารถช่วยทีมรับบทเซนเตอร์แบ็กจำเป็นได้อย่างแข็งแกร่ง หลังจากที่เวอร์จิล ฟานไดค์ปราการหลังตัวหลักชาวดัตช์นั้นมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าและต้องพักแข้งยาวหลายเดือนเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของเขา โดยถึงแม้ว่าปัจจุบันฟาบินโญ่จะยังคงเหลือสัญญาการค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์อีกถึง สอง ปีครึ่ง แต่ล่าสุดทางด้านของ อี เอส พี เอ็น สื่อกีฬาชื่อดังระบุว่า ในตอนนี้ลิเวอร์พูลมีแผนที่จะคุยกับฟาบินโญ่เกี่ยวกับเรื่องของสัญญาฉบับใหม่แล้ว หลังจากที่ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีสามารถทำผลงานให้กับสโมสรได้อย่างยอดเยี่ยม เจอเก้นคล็อปยังมั่นใจ โจโกเมสและโจเอลมาติปจะสามารถเล่นคู่กันได้ เจอเก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลแสดงความมั่นใจว่าโจโกเมสและโจเอลมาติปนั้นจะสามารถประสานงานกันในตำแหน่งเซนเตอร์ให้กับทีมได้อย่างแน่นอน ที่ผ่านมาหงส์แดงมีเวอร์จิลฟานไดค์เป็นกำลังหลักในตำแหน่งเซนเตอร์ทำให้ทั้งโจโกเมสและโจเอลมาติปนั้น แทบจะไม่ได้จับคู่กันในการลงเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กให้กับทีมเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่นายใหญ่ชาวเยอรมนีรู้สึกมั่นใจว่าทั้งคู่จะสามารถประสานงานกันได้แบบไร้ปัญหา สำหรับเหตุผลที่ทั้งคู่ไม่เคยได้เล่นด้วยกัน ก็เป็นเพราะว่าผมคิดว่าเวอร์จิลฟานไดค์นั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกเกม และหนึ่งในพวกเขาก็ได้รับบาดเจ็บด้วย เจอเก้นคล็อปกล่าว ตราบใดที่ลอฟเลนยังอยู่และสภาพร่างกายพร้อมเขาจะได้ลงเล่น ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพวกเขาไม่เคยได้เล่นด้วยกันเลย แต่พวกเขาสามารถเล่นด้วยกันได้อย่างแน่นอน ไม่ต้องสงสัยเลย อย่างที่ผมบอกว่าฟาบินโญ่กับโจโกเมสจับคู่กันได้ พวกเขาต้องคุ้นเคยกัน และฟูลแบ็กก็ต้องคุ้นเคยกับพวกเขา ยิ่งคุณมีความมั่นคงมากแค่ไหนมันก็จะดีขึ้น เราไม่เคยเจอเรื่องแบบนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งเดียวที่มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย พวกเขาจะสู้ไปพร้อมกันไม่ต้องสงสัยเลยในเรื่องนั้น นี่คือฟุตบอล มันไม่ได้เป็นจรวดวิทยาศาสตร์ชั่วข้ามคืน เราสามารถให้ข้อมูลกับพวกเขาได้ แต่พวกเขาจะต้องเจอกับการทดสอบในทุกๆสามวัน และนั่นคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ขอแสดงความยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลทุกคนด้วยนะครับ ที่ในคืนที่ผ่านมาลิเวอร์พูลของเราสามารถเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้สำเร็จ แล้วแฟนลิเวอร์พูลยกให้ใครเป็น Man of the Match ในเกมนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละสามรอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ